แล้วนะครับ ไก่สูตรบ่าวสกลพี่น้อง ซูมให้พี่น้องเบิ่งโอ้จักมีใหม่เลยเนาะพี่น้องอาจจะมีใหม่เนี่ยครับ อาจจะมีใหม่นะ กะนั่งเฝ้าพี่น้องโอ้ยโดนครับนั่งเฝ้า สวัสดีครับผม มื้อนี้กะ มาเจอกับบ่าวสกลเนื้อครับบรรยากาศยามแรงๆพี่น้องเลิกงานมา มื้อนี้บ่าวสกลกะมีเมนูคือเก่าครับ ช่วงนี้เห็นกับข้าวพี่น้องเพราะว่างานในสวนเฮากะ มันบ่ค่อยมีละครับตอนนี้เหลือแค่มะเขือเนาะก็เลย กับข้าวให้เฮาเฮ็ดทุกมื้ออยู่ก็เลยเอ้าเฮ็ดลงให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้มีเมนู อ่าเด็ดครับมื้อนี้ มื้อนี้เกินกันเนาะ มื้อนี้เฮ็ดเมนูไก่ครับพี่น้อง ว่าสิอบไก่เป็นโตพี่น้องบ่าวสกลไปซื้อมาเมื่อวานครับ กะไปซื้อมาเมื่อวานก็พอดีมื้อนี้ อ่าได้ยิน หัวหน้าเพจเพิ่นว่ามี เอฟ ซี เนาะพี่น้องคนไทยเฮาสิมาเล่นนำครับ ก็เลยว่า เฮ็ดหยังสู้กันกินนะครับ อ่าผมก็เลย ว่าสิเฮ็ดเมนู อ่า ย่างไก่ครับสูตรของบ่าวสกลเนาะ ครับ สำหรับ อ่าทีมงานแต่ละคนกะตอนนี้ก็แยกย้ายกันไป อ่าเฮ็ดภารกิจของแต่ละคนครับผมสำหรับผมกะอ่า ว่าอยากเฮ็ดไก่ปันพี่น้องเพิ่นกินครับก็เลยว่าสิมาย่างไก่สำหรับทางบ้านเชฟต้น อ่าบ้านหนองคายตอนนี้เพิ่นเพิ่นอยู่บ้านแล้วทางพุ่นก็สิเฮ็ด ได้ยินว่าลาบไก่กับต้มไก่ แล้วสำหรับ บ่าวหนองบัวกับบ่าวโคราชกะ ได้ยินว่ามาซอยกันแล้วเพิ่นกำลังเก็บผักเก็บหยังนี่นะครับประสานกัน แยกงานนะครับว่าง่ายซะสำหรับทีมงานเนาะอีสานพลัดถิ่นเฮานี่ครับอ่ะ เพราะว่าอะไรครับครับสำหรับเครื่องบ่าวสกลตำนะครับพี่น้อง อ่าในนี้ก็สิมี มี อ่าผงนัว อ่าตะไคร้ แล้วก็บักพริกครับบักพริกแล้วก็ น้ำตาลใส่แล้วก็ ตำครับตำให้มันแหลกๆครับโอเค ผมก็ชิมาเอือบให้พี่น้องมึงเลยแล้วขออนุญาตใส่ถุงมือนะครับเพราะช่วงนี้เนาะทั่วโลกนะครับโควิดเนาะ ก็ พอดีไปซื้อถุงมือมาแล้วครับ คลิปก่อนหน้านี้ก็เห็ดไปบ่ได้ใส่ถุงมือครับ <laughs> ขอโทษขออภัยเนาะครับคลิปนี้ก็ใส่ถุงมือ ขออนุญาตใส่ถุงมือแล้วกัน จริงๆก็ต้องใส่นะครับเนาะ โอเค มาพี่น้องบัดนี้มาเบิ่งใกล้ๆเลยบัดนี้พี่น้องใกล้ตัวตัวใหญ่ครับพี่น้อง ไปเอาลงเลยครับ เอือบเลยครับ เอือบไปที่ขั้นให้มันเข้ากันเนาะพี่น้อง เอาเอาลงมาลดเอา เอาลงมาลดครับ เอือบ ใส่เครื่องปรุงรสนะครับผม ใส่เครื่องปรุงรสเฮา ครับ แต่สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเป็นวันอาทิตย์ฮ้อนที่เก่าพี่น้อง ฮ้อนอยู่อิสราเอลเฮาครับ เพื่อสิเลิกงานโอ้ยเมื่อยเอเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานแต่ละมื้อเพื่อสิผ่านไปได้แต่ละมื้อเนาะ ยอดครับเพื่อสิผ่านไปได้แต่ละมื้อ โอเค เอาเป็นโตเลยครับมื้อนี้อ่ะ ขออนุญาตเอือบนะครับบาทนี้ สไตล์ สูตร สูตรบ่าวสกลครับเฮ็ดมีหยังก็ใส่ไปคือเก่าครับอยู่ต่างแดนเนาะมันก็ หาได้บ่ครบเนาะเครื่อง มีหยังผมก็ใส่ไปเลยครับ ใส่เอือบเนื้อผมเลาะซีกเนื้อนี่ผมก็ปาดปาดเนื้ออกมันนี่ก็ปาดให้มันเข้าไปลึกๆเนาะนี่ครับ พวกน่องนี่เขาก็เอือบ ที่จริง ตามที่ผมเบิ่งเนาะในคลิปในอย่างเพิ่นกะที่เอือบไว้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงหมดแหละครับแต่ว่ามื้อนี้เวลามีน้อยครับ บ่าวสกลว่าเอือบแล้วก็สิเอาไปเข้าตู้เลยครับพี่น้อง รสชาติจะเป็นยังไง ก็รอ รอไอ้พูดละครับให้พี่น้องมาเล่นน้ำพูดละครับ แต่ไปถ้าคุณอาจจะบ่ได้ถ่ายพี่น้องบ่อาจจะไปถ่ายเพราะว่า ทีมงานเพิ่นทางคุณเพิ่นกะ เตรียม คือกันครับ ไกลแล้วครับอยู่ต่างแดนครับมีไผทักมาหาสิมาเล่นน้ำมาหยังมาเยี่ยมมายามโอ้ดีใจพี่น้อง ครับ มาผมก็ดีใจแล้วครับทีมงานผมก็ดีใจแล้วมาเล่นน้ำครับผม ครับบ่ต้องเอาหยังมาต้อนมาให้กัน ดีใจนะครับคนไทยอยู่ต่างแดน พอรู้จักกันทักทายกันเนาะครับก็พอรู้จักกันครับก็โอเคครับ แต่ว่าให้มันอบอุ่นครับพี่น้องโอเคอ่ะ ว่าไร เลือกก่อนพี่น้อง เริ่มงามเลยพี่น้อง เอาเครื่องพี่ดอกเนาะ ใส่ก็ ไว้ไหนครับ ไม่ใส่ เดี๋ยวมันเข้ากันจังน้อยสำหรับเตาบ่าวสกลก็ตั้งไว้แล้วพี่น้อง ตั้งไว้แล้ว ตั้งไว้ พี่น้องเพิ่นมายามเพิ่นก็ขอพักขอมีแล้วครับมาเอาพักมาหยัง พวกกะเพราบักหุ่ง ครับอยู่บ้านเชฟต้นเนาะที่เพิ่นปลูกไว้ก็เริ่มเริ่มอยากไหว้แน่จังหน่อยเพราะว่ามัน ฉีเข้าหนาวแล้วแต่ก็ยังบ่หนาวก็ยังร้อนอยู่แต่ว่ามันดอกมันเริ่มนั่นนะครับก็ต้องหาไปเก็บไว้ไปตุนไว้เนาะพี่น้องคนไทยเฮาอยู่อิสราเอลเฮา ครับทีมงานของผมก็สิได้ ได้อันเยี่ยมคือกันครับเยี่ยมเก็บไว้เนาะ โอเคเลยครับบัดบ่าวสกลที่ไปใส่เตาเลยครับ ตามบ่าวสกลมาเลยครับ มาเลยครับ จะตัดก่อนก็ได้ก่อนปิดก็ได้แล้วแต่ ไม่ปิดก็ได้ปิดก่อนก็ได้ ไม่ปิดเนาะ มาแล้วครับเข้าเตาเลยครับพี่น้อง คุณสีครับ เกือบอาจจะเข้าได้ที่อยู่อ่ะ เอาทุกคนเอาเข้าเตาเลย โอ้ หนักอยู่ตัวนี้ ไม่ใช่เข้านี่ครับบัดนี้เพราะว่า เพราะว่าไอ้ มันไอ้นี่ครับมันมีฝาปิดพี่น้องเห็นหรือเปล่า มันมีฝาปิดพี่น้อง
น้องแมวลายป่ะ
น้องแมวกันหลายน้ำ โอเค อ่ะ โอเคครับบัดนี้ น่าที่ใช้เวลาดนอยู่ครับเพื่อที่สุก เดี๋ยวในบ้าวสกุลที่ไทยให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับ
ใช้ไฟอะไรไฟไฟ
ไฟใช้ประมาณห้าสิบองศาครับผมประมาณนี้เพราะว่าเดี๋ยวปลั๊กมันจะเปื่อยพี่น้อง โอเค อ่ะ โอเคเดี๋ยวจะในบ้าวสกุลที่ไทยให้เบิ่งอีกรอบนึงครับเดี๋ยวเพราะว่า ข้างในบ้าวสกุลกะนึ่งข้าวเหนียวไว้ครับพี่น้องเพราะว่าไว้กินกับลาบไก่ ไป โอเคครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเนาะเข้าเนาะ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเดี๋ยว หาผ้าก่อนพี่น้อง ผ้าข้างในก่อน หนึ่งเข้าครับมาเข้าหนึ่งเข้านี่ โอ้เอา ใกล้แล้วล่ะพี่น้อง มากินข้าวน้ำกันมื้อนี่ โอเคครับเดี๋ยวในบ้านสกุลที่ไทยใกล้ให้เบิ่งอีกรอบนึง น่าจะใช้เวลาจักหน่อยพี่น้อง ครับผม ครับพี่น้อง เรื่องในที่แล้วครับพี่น้อง นั่งเฝ้าว่าแม่นเป็นชั่วโมงครับ ชั่วโมงหนึ่งได้ครับตอนนี้ยังอยู่ในเตาอบอยู่ เป็นอย่างที่ว่าต้องนั่งเฝ้าพี่น้องนี่แหละครับ <laughs> โอ้พี่น้องกระจกครับ กระจกข้างๆมันบ่มีครับ แล้วก็น้องแมวหลายครับนี่เห็นนั่งจอบอยู่นี่ครับนี่ นี่ น้องแมวครับ <laughs> ก็อาหารก็ให้กินอยู่ครับแต่ว่าถ้าเฮาบ่เบิ่งเดี๋ยวน้องแมวเพิ่นสิ ตบเอาไปกินครับเพราะว่าเห็ดหลายๆเมนูแล้วน้องแมวเพิ่นก็ <laughs> ถ้าบ่เบิ่งเพิ่นน้องแมวก็สิไปเอาไปกินเนาะ นี่นะครับใกล้ตัวครับพี่น้อง ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สุกแล้วครับใกล้ได้เอาไปให้พี่น้องกินแล้วมื้อนี้ ครับ กะโอ้เป็น ตอนนี้หกโมงจะครึ่งชั่วโมงนึงพอดีครับนี่เพราะว่าเอาลงต่ำๆพี่น้องเนาะนี่ เอาลงต่ำๆครับ ทางเทิงเนาะทางเทิงก็เป็นหลอดเนาะ โอเคเดี๋ยวจังได บ่าวสกลเอาลงออกมา เอาใส่ถาดแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะครับก็น่าจะสุกแล้วครับผมว่าน่าจะสุกแล้ว ครับ กะมื้อนี้กะ กินข้าวแลงนำกันครับพี่น้องครับเนาะโอเคครับ แล้วนะครับ ไก่สูตรบ่าวสกลพี่น้อง ซูมให้พี่น้องเบิ่งโอ้จักมีใหม่เลยเนาะพี่น้องอาจจะมีใหม่เนี่ยครับ อาจจะมีใหม่นะ กะนั่งเฝ้าพี่น้องโอ้ยโดนครับนั่งเฝ้า บาทนี้กะ สิได้เอาไปปันพี่น้องทางพุ่นกินครับทางพุ่นเพิ่นก็มาแล้วครับพี่น้องเพิ่นก็มาแล้วตอนนี้บ่าวหนองคายกำลังพาเพิ่นเก็บผักอยู่ครับ ตอนนี้เพิ่นเก็บผักอยู่ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมรอบ่าวหนองบัวแป๊บนึงเพิ่นกำลังเดินทางมาทางพุ่นเพิ่นก็เก็บผักมาเก็บบักหุ่งเก็บหยังมาให้อ่า เอฟ ซี ที่เพิ่นมาหาเนาะครับ ก็จังได ไปกินอยู่พุ่นเลยครับเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นเฮ็ดกับข้าวไว้ทางพุ่นหลายแล้วเมื่อกี้บ่าวสกลก็เพิ่งเอาทิปข้าวครับพี่น้องนึ่งข้าวแล้วก็เอาทิปข้าวไปส่งพอดีเพิ่นมาแล้วก็เลย เพิ่นก็ถามโทรมาถามว่าแล้วหรือว่าทางนี้แล้วแล้วครับพี่น้อง อ่ะจังได คลิปอยู่พุ่นรอรอเบิ่ง น่าจะเป็นบ่าวหนองคายเพิ่นจะถ่ายเนาะคลิปอ่าพี่น้องเพิ่นมาหาแต่ผมก็ ถ่าย มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวแล้วครับเฮาก็ ประสานกันทีมงานเนาะพี่น้องไผมีหยังก็เฮ็ดนะซอยกันครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมอาจจะเอาเป็นรูปภาพให้พี่น้องเบิ่ง เนาะไปถ่ายรูปเพิ่นมากินข้าวกินหยังแต่สิบ่ถ่ายต่อ อ่าไปเนาะครับบ่ถ่ายบ่ถ่ายต่อ แต่ผมสิเอาเป็นรูปภาพมาให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับคลิป อ่าย่างไก่บ่าวสกลกะ สิขอจบเพียงเท่านี้ครับแล้วก็ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงคือเก่าครับ ทางบ่าวสกลทีมงานบ่าวหนองคาย อ่าพ่อใหญ่ไส้หรือว่าเชฟต้นเนาะหรือว่าทุกคนล่ะครับก็สิพยายามดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีครับคือเก่าจะได้ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเก่าครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ